สวัสดีครับนักศึกษาเนื้อหาในหน่วยที่ 11 นะครับก็จะเป็นเรื่องการปรับประเทศให้ทันสมัยในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับก็คือว่าในเนื้อหานี้เนี่ยก็จะพูดถึงความสำคัญของเรื่องของเทคโนโลยี สารสนเทศและก็การสื่อสารนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์เราและในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยก็เป็นตัวที่สะท้อนหรือบ่งบอกให้เห็นถึงการนำมาใช้ในการปรับปรุงหรือพัฒนาประเทศ ทั้งในเรื่องของ การผลิตในเรื่องของอุตสาหกรรม ในเรื่องของอะไรต่างๆนานาในเรื่องของด้านธุรกิจอะไรต่างๆนานา เพื่อเป็นการที่จะพัฒนาหรือยกระดับ ศักยภาพของประเทศในทุกๆด้านนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจหรือเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการแสวงหาความรู้หรือพัฒนาความรู้หรือเรื่องของ งานวิชาการอะไรต่างๆนานาก็ต้องอาศัยเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยก็จะพูดถึง ในเนื้อหาต่างๆนานาก็คือใน ตอนที่1เนี่ย ก็แน่นอนว่าเราจะพูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารและดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารรวมไปถึงความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นแรกถ้าพูดถึงความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยก็คงจะมีคนให้ความหมาย ของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็แล้วแต่ก็ได้มีการให้ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารไว้นะครับแต่โดยรวมนะครับในเอกสารของเราเนี่ยก็ได้ ประมวลออกมาว่าแล้วก็ให้ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็คือว่าคือเครื่องมือหรืออุปกรณ์การสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ รวมไปถึงระบบเครือข่ายและฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆระบบดาวเทียมรวมทั้งการจัดการข้อมูลทั้งการจัดเก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยจากความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือจะเห็น2มิติด้วยกันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็คือเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับระบบข้อมูลนั่นเองและเรื่องของการสื่อสารก็คืออุปกรณ์การสื่อสารเครื่องไม้เครื่องมือ หรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆนานาเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยมันก็คือเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การจัดการเกี่ยวกับระบบข้อมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาถ้าพูดถึงความสำคัญ ของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีความสำคัญยังไงนะครับในประเด็นแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยมันทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนจากสังคมอุตสาหกรรมมาเป็นสังคมสารสนเทศนะครับอันนี้ก็ถ้าพูดถึงมองในเชิงวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของสังคมเนี่ย ก็มาถึงยุคที่ปัจจุบันถือว่าเป็นสังคมสารสนเทศแล้วก็คือหมายความว่าเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารเรื่องของสารสนเทศเนี่ยมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรานั่นเองนะครับก็เปลี่ยนจากสังคมอุตสาหกรรมมาเป็นสังคมสารสนเทศซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดขาดจากความเป็นสังคมอุตสาหกรรมนะครับสังคมอุตสาหกรรมก็ยังดำรงอยู่แต่หมายความว่า ความสำคัญหรือจุดเน้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสังคมสารสนเทศหรือเรื่องราวของสารสนเทศเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ประเด็นถัดมาก็คือว่าความสำคัญของมันก็คือว่ามันทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนจากระบบแห่งชาติไปเป็นระบบเศรษฐกิจโลกก็คือหมายความว่าเมื่อมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาแล้วมันมีเรื่องของระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเศรษฐกิจคงไม่ได้จำกัดตัวอยู่แค่ภายในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือชาติใดชาติหนึ่งแหละมันก็เชื่อมโยงเป็นระบบเครือข่ายในเศรษฐกิจโลกก็คือหมายความว่าโลกทั้งใบก็เชื่อมโยงถึงกันนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ถัดมาก็คือเขาก็มองว่าทำให้องค์กรเนี่ย มีลักษณะของการผูกพันกันในหน่วยงานภายในนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าพอเป็น เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องอาศัยปฏิสัมพันธ์กันบนระบบเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าทำให้องค์กรเนี่ยเกิดลักษณะผูกพันของคนภายในองค์กรนะครับทำให้เกิดการทำงานที่เป็นกลุ่มก้อนมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากมีการทำในลักษณะที่เป็นเครือข่ายนั่นเองนะครับทีนี้โครงสร้างองค์กรก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือระดับขั้นสายการบังคับบัญชาลักษณะเครือข่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะแนวราบมากขึ้นนั่นเองนะครับ หน่วยธุรกิจก็จะมีขนาดเล็กลงแล้วก็เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายก็คือมีเรื่องของระบบเครือข่ายเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับก็ไม่มีความจำเป็นว่าหน่วยธุรกิจจะต้องมีระบบที่ ใหญ่โตนะครับ ถัดมาเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นแบบสุนทรียสัมผัส ก็คือหมายความว่าสามารถตอบสนองความต้องการของการใช้ เทคโนโลยีในรูปแบบใหม่ที่เลือกได้นะครับ หมายความว่ายังไงเช่นในอดีตเมื่อเราต้องการชมภาพยนตร์หรือโทรทัศน์นี่ก็จำเป็นต้องเปิดเครื่องรับโทรทัศน์หรือพูดง่ายๆต้องไปที่โรงภาพยนตร์แต่ณปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถมีช่องทางในการเปิดรับสื่อต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยในหลากหลายช่องทางนะครับ อาจจะเป็นบนคอมพิวเตอร์หรือบนโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยทำให้ เกิดสภาพการทำงานแบบทุกที่แล้วก็ทุกเวลา ก็คือหมายความว่าไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องของสถานที่และทำที่ไหนก็ได้นะครับ นั่นคือแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี่ก็คงจะพอเห็นภาพแล้วว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างน้อยก็ทำให้ข้อจำกัดหรือเงื่อนไขในเรื่องของสถานที่และเวลาไม่ใช่เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราอีกต่อไป ก็คือพูดง่ายๆอย่างน้อยในเรื่องของการทำงาน เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เป็นสถานการณ์ของโรคระบาดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทำงานจากบ้านหรือที่เรียกว่า work from home นะครับก็คือเอามาตัวช่วยในการที่จะป้องกันหรือก็แก้ไขปัญหาเรื่องของ โรคติดต่อได้ด้วยนะครับ ครับเนื้อหาถัดมาก็จะเป็นตอนที่ 2 ก็จะพูดถึงผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิตอลต่อสังคมไทยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็พูดถึงความสำคัญอะไรต่างๆ นานาของเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ การสื่อสารนะครับ แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งในอีกด้านหนึ่งก็เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็การสื่อสารรวมไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ย ก็มีผลกระทบต่อสังคมไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผลกระทบนะครับก็จะเห็นว่าเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับจากยุคที่เรียกว่าอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิตอลแล้วก็มาสู่ยุคที่เรียกว่า robotic นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตและก็การทำงานของมนุษย์เราด้วยนะครับ ผลกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นานาที่พูดถึงเนี่ยก็คือหมายความว่ามาสู่ยุคที่เรียกว่าดิจิตอลเนี่ยก็เกิดผลกระทบ อะไรต่างๆ นานาตามมานะครับ ในประเด็นแรกนะครับที่ เห็นว่าก่อให้เกิดผลกระทบที่เห็นชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของการสูญเสียการเป็นส่วนตัว ในที่นี้ก็หมายความว่าเนื่องจากว่า เมื่อเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรต่างๆ นานา หรือเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วเนี่ยข้อมูลส่วนตัวของเราแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะต้องถูกนำขึ้นสู่ระบบเครือข่าย เพราะฉะนั้นเมื่อถูกนำขึ้นสู่ระบบเครือข่ายแล้วเนี่ยก็อาจจะแน่นอนว่าอาจจะถูก แทรกแซงนะครับหรืออาจจะสูญเสียความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือหมายความว่าบุคคลอื่นก็อาจจะมาสืบเสาะข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากว่าเมื่อเป็นระบบเรื่องของ เครือข่ายต่างๆ นานาแล้วเนี่ยก็อย่างที่เรียนแล้วว่าข้อมูลอะไรต่างๆ นานานะครับของมนุษย์เราแต่ละคนณปัจจุบันเนี่ยก็คงไม่ได้เก็บไว้เป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องอยู่บนระบบเครือข่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็อาจจะถูกล่วงละเมิดได้นะครับ อีกลักษณะหนึ่งก็คือเรื่องของการโจรกรรมของข้อมูลนะครับก็อาจจะเกิดการโจรกรรมของข้อมูลส่วนตัวนำไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ชอบได้นะครับซึ่งก็มีตัวอย่างในชีวิตประจำวันให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวนั่นเอง รวมไปถึงมีเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์นะครับก็คือหมายความว่าอาจจะมีการส่งข้อความอาจจะมีการส่งรูปภาพหรืออะไรต่างๆนานาที่มีลักษณะโจมตี บุคคลอื่นนะครับอาจจะมีการเรื่องของการด่าทอกันด้วยหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ เมื่อเกิดผลกระทบต่างๆนานาที่กล่าวไปแล้วนั้นเนี่ยก็ต้องคิดถึงเรื่องของมาตรการในการป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่ามีลักษณะอะไรบ้างในเรื่องของการป้องกันผลกระทบต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิตอลหรือที่เขาเรียกว่า digital literacy นะครับก็คือหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือหมายความว่าในเรื่องของการรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยก็คือ จะต้องมีทักษะความเข้าใจแล้วก็ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตโปรแกรมคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนานาให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารและการปฏิบัติงานและการทำงานร่วมกันก็คือหมายความว่าเราคงต้องปลูกฝังเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิตอลก็คือหมายความว่า สรุปง่ายๆคือว่าใช้เทคโนโลยีในทางที่เป็นประโยชน์ใช้ในทางปฏิบัติงานใช้ในการสื่อสารเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ไปในทางที่เป็นลบนั่นเองหรือก็ทำหรือใช้ไปในทางที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อบุคคลอื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแนวคิดเกี่ยวกับการรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งทุกคนควรจะได้รับการปลูกฝังแนวคิดนี้นั่นเอง ถัดมานะครับในเรื่องของ เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยก็อย่างที่เรียนแล้วว่ามันก็เพื่อเป็นการปลูกฝังให้คนเนี่ยใช้งานหรือใช้ ดิจิตอลเทคโนโลยีดิจิตอลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับไม่เอาไปใช้ในทางลบนั่นเอง ทีนี้ ใช้ในทางไม่นอกจากไม่ใช้ในทางลบแล้วเนี่ยนอกจากไม่ใช้ในทางลบแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ในทางสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ใช้ให้ได้ความรู้ใช้ความรู้ได้ในทีมากกว่าแค่ความบันเทิงหรือเพื่อประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็สังคมนะครับ มันก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ digital literacy นะครับอีกแนวคิดหนึ่งก็คือแนวคิดเรื่องที่เรียกว่า disruptive technology นะครับก็คือหมายความว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการสร้างตลาดและก็มูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ที่นำเทคโนโลยีมาใช้และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดของผลิตภัณฑ์เดิมทั้งอาจจะทำให้ธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีแบบเดิม ได้รับผลกระทบ จนต้องสิ้นหรือปิดกิจการไป ก็คือหมายความว่าเมื่อเรานำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อเทคโนโลยีเดิม ที่จะต้องล้มหายตายจากไปนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าแนวคิดสั้นๆ ของสิ่งที่เรียกว่า disruptive technology นะครับ ก็คือหมายความว่ามีการนำมาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือทันสมัยกว่า เมื่อนำมาใช้แล้ว ก็อาจจะเกิดประสิทธิภาพมากกว่านะครับ เพิ่มคุณภาพของสินค้ามากกว่า ลดต้นทุนการผลิตมากกว่า ก็เลยต้องทำให้ เทคโนโลยีเดิมต้อง สูญสิ้นไปสูญหายไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ เช่นเรื่องของกล้องถ่ายรูปด้วยฟิล์ม ก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยกล้องดิจิตอลนะครับ นะฮะนั่นก็คือชี้ให้เห็นผลกระทบคร่าวๆของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีดิจิทัลต่อสังคมไทยนะครับ ก็คือหมายความว่าอาจจะเกิดผลกระทบต่อผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ นานารวมไปถึงเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการป้องกัน มาตรการในการป้องกันก็ประกอบไปด้วยการปลูกฝังแนวคิดเรื่อง digital literacy และเรื่องของ disruptive technology นั่นเองนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้ก็คือถ้าเรารู้เท่าทัน 2 ตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพใช้อย่างมีประโยชน์นั่นเอง ครับในตอนถัดมาตอนที่3เนี่ยก็จะต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆจะพูดถึงเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ ก็คือแน่นอนว่าเรามีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในชีวิตประจำวันในใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ก็จริง แต่ในอีกด้านหนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยก็เป็นช่องทางที่ก่อให้เกิดการก่ออาชญากรรมได้นะครับ ซึ่งเราก็เห็นในสภาพสังคมปัจจุบันก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ หรือมาใช้ในทางที่ก่อให้เกิดเรื่องของอาชญากรรมขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าเทคโนโลยีอย่างที่เรียนแล้วว่ามีประโยชน์ก็จริงนะครับ เอื้ออำนวยประโยชน์สุขให้กับชีวิตมนุษย์เราก็จริง แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการแสวงหาผลประโยชน์ หรือพูดง่ายนำมาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ ใช้ในทางที่ เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรมนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องนี้เนี่ย ทุกท่านก็ควรที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเป็น ช่องทางหนึ่งที่ก่อให้เกิดการก่ออาชญากรรมได้ เพื่อที่เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ในประเด็นแรกถ้าพูดถึงความหมายของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นการกระทำผิดทางอาญาในระบบ คอมพิวเตอร์ หรือการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการทำผิดอาญานะครับ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับที่ถือว่าเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เช่นเรื่องของการทำลาย เปลี่ยนแปลงหรือขโมยข้อมูลต่างๆ อย่างเงี้ยก็ถือว่าประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึง ลักษณะการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ก็คือ 1 เป็นการกระทำต่อระบบคอมพิวเตอร์นะครับ การกระทำต่อระบบคอมพิวเตอร์ก็คือพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนานานะครับในเรื่องของโปรแกรมอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าเป็นการกระทำต่อระบบคอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากเป็นการกระทำต่อระบบคอมพิวเตอร์แล้ว สิ่งที่จะถือเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ก็คือกระทำต่อระบบข้อมูล เพราะฉะนั้นกระทำต่อระบบข้อมูลก็คือเรื่องของการประมวลกระบวนการประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งการสร้างส่งรับแล้วก็เก็บรักษาข้อมูล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง ลักษณะของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือว่าเราต้องดูว่ามีการกระทำต่อ ระบบคอมพิวเตอร์ ก็คือฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนานา อันที่ 2 มีการกระทำต่อระบบข้อมูลก็คือระบบข้อมูลต่างๆนานานะครับ เรื่องของการส่งข้อมูลรับเก็บข้อมูลประมวลผลข้อมูลนะครับ หรือทำให้ข้อมูลบิดเบือนไป และอันที่ 3 ก็คือ การกระทำต่อระบบเครือข่าย นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายระหว่างคอมพิวเตอร์ หรือระบบคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ 3 ลักษณะถ้าพูดถึงว่ามีการกระทำผิดต่อเรื่องของ อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเรื่องของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนักศึกษาจะต้อง ทบทวนให้ดีว่าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เรื่องของข้อมูล แล้วก็เครื่องของระบบเครือข่ายนะครับ เพื่อ สมมุติว่ายกตัวอย่างในข้อสอบนะครับ อาจจะถามว่าการลักขโมยหรือการขโมยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย ถือเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์หรือเปล่า นักศึกษาจะต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าอันนั้นเนี่ยเรื่องของการขโมยหรือการลักทรัพย์ อันนั้นเป็นเข้าข่ายแค่การลักทรัพย์นะครับ ไม่ใช่เป็นการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกัน เดี๋ยวนักศึกษาจะสับสน เพราะฉะนั้นฟังดูอาจจะแหมอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ก็ง่ายๆ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาเจอในข้อสอบเนี่ยข้อสอบอาจจะสอบถามว่า หรืออาจจะถามว่าถ้านายก ขโมยคอมพิวเตอร์ หรือขโมยเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือขโมยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของนายขอ ถือเป็นการก่ออาชญากรรมคอมพิวเตอร์หรือเปล่า นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าข่าย 3 ลักษณะที่บอกมา ก็คือไม่ได้เป็นการโจมตีต่อระบบคอมพิวเตอร์ ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับการทำลายซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจารกรรมข้อมูลหรือระบบข้อมูลของคอมพิวเตอร์นั่นเอง และไม่เกี่ยวข้องกับระบบเครือข่าย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าการกระทำผิดต่ออาชญากรรม หรือถือว่าเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงระบบเครือข่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ระบบเครือข่ายเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นระบบเครือข่ายแบบปิด แล้วก็ระบบเครือข่ายแบบเปิด ระบบเครือข่ายแบบปิดเนี่ยก็คือหมายความว่าให้บริการเชื่อมต่อเฉพาะสมาชิกเท่านั้น นะครับ ก็คือหมายความว่าไม่ได้เปิด กว้างให้ทุกคนเข้ามาสามารถเข้าใช้ได้นะครับ จะต้องเฉพาะสมาชิก จะต้องมีการสมัครสมาชิก จะต้องมีการเสียค่าสมาชิกหรืออะไรก็แล้วแต่ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ใช่ระบบเครือข่ายที่เป็นระบบเปิดนั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือลักษณะที่เรียกว่าระบบเครือข่ายแบบเปิด ก็คือหมายความว่าเป็นระบบที่เปิดกว้างให้ผู้ใดก็ได้นะครับ ที่เข้ามาใช้บริการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย หรือระบบการติดต่อสื่อสารไอ้ที่เห็นชัดเจนที่สุดอาจจะเป็นเช่นระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ นานานะครับ ที่สามารถทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดิจิตอลก็คือหมายความว่านักศึกษาก็ต้องเข้าใจว่า อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ณปัจจุบันเนี่ยหรืออาชญากรรมทางด้านของเทคโนโลยีอะไรต่างๆ นานาเนี่ย สามารถเข้ามาถึงตัวของเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความตระหนักนะครับ แล้วก็ป้องกันเอาไว้ และที่สำคัญก็คืออย่างที่เรียนไปแล้วว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดิจิตอลนั้นหมายความถึงอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์ใน 3 ลักษณะ นะครับ ก็คือต่อระบบคอมพิวเตอร์ ต่อข้อมูล แล้วก็ต่อ ระบบเครือข่ายนั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า หัวใจสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดิจิตอลนั่นเอง ครับถัดมาก็จะเป็นเนื้อหาในตอนที่ 4 ก็คือจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาจากเนื้อหาเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเรื่องของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนานาเมื่อก่อให้เกิดหรือเมื่อมีการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย มันก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันมาก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการที่จะป้องปรามหรือในการที่จะลงโทษผู้กระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ หรืออาชญากรรมทาง เทคโนโลยีดิจิทัลอะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายที่สำคัญที่เกี่ยวข้องชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ก็คือกฎหมายที่เรียกว่า พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ.
2550 ถ้านักศึกษาสังเกตดูนะครับกฎหมายตัวนี้ก็เพิ่งถือว่าน่าจะเป็นกฎหมายใหม่เนาะเพราะว่าก็ เพิ่งปี 2550 ก็คือเมื่อ 10 กว่าปีมานี้เองนะครับแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อมีการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย นะฮะประเทศไทยเองก็อาจจะยังไม่มีกฎหมายเฉพาะหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องมารองรับการกระทำผิดนั้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าเมื่อเกิดการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องใช้กฎหมายอื่นพูดง่ายๆนะครับใช้ได้แค่กฎหมายอื่นเช่นกฎหมายอาญาที่มีความใกล้เคียงในแต่ละกรณีมาบังคับใช้นะครับทำให้การเอาผิดต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยยังไม่สามารถทำได้อย่างชัดเจนนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 ขึ้นเพื่อให้เป็นกฎหมายหลักพูดง่ายๆนะครับที่ใช้ในการ ลงโทษผู้กระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดกฎหมาย ตัวนี้ขึ้น นะครับก็คือกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 แล้วก็ มีฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปีพ.ศ. 2560 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆกฎหมายตัวนี้ก็มีบทลงโทษ ชัดเจนเกี่ยวกับผู้ที่มีการกระทำผิดนะฮะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ มีการกระทำผิดนะครับ อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกฎหมายตัวนี้เนี่ย ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ในมาตราที่ 5 ถึง 10 มาตราที่ 17 ได้มีการระบุ ไว้ชัดเจนว่าการกระทำในลักษณะใดถือเป็นความผิด และที่สำคัญ มีบทลงโทษชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ถือว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยถือว่าให้มีการระบุว่าการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นความผิดทางอาญาเพราะฉะนั้นก็ต้องรับโทษทางอาญานั่นเองนะครับยกตัวอย่างอะไรบ้างนะครับคงไม่สามารถพูดได้ตั้งแต่มาตราที่ 5 ถึงมาตราที่ 17 นะครับแต่ยกตัวอย่างบางมาตราเช่นมาตราที่ 5 นะครับ เขาบอกว่าถ้ามีคนผู้ใดมีพฤติกรรมดังนี้ก็คือหมายความว่านำเข้าผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตนก็คือพูดง่ายๆลักลอบเข้าไปนั่นแหละนะครับ มาตรานี้ กำหนดโทษไว้อย่างนี้ก็คือ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะอันนี้ก็คือลักษณะ ที่ปรากฏในมาตรา 5 ซึ่งเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมอะไรที่ระบุไว้ว่าเป็นความผิด ในทางอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็คือการเข้าถึงข้อมูลโดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์พูดง่ายๆนะครับ ในมาตรา 6 นะครับ ก็ยกตัวอย่างอีกพฤติกรรมหนึ่งเช่นถ้าผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบในประการที่จะนำมาซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นอันนี้ก็คือพูดง่ายๆเข้าถึงระบบของผู้อื่นโดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์นั่นเองนะครับโดยมิชอบนั่นเอง การกระทำอย่างนี้ก็ถือเป็นความผิดและมีบทลงโทษบทลงโทษก็คือระวางโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ หรือมาตรา 6นะครับก็คือได้ระบุพฤติกรรมเอาไว้ว่าถ้าผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลเห็นไหมฮะซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน นะฮะ ใครมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความผิด นะ มีโทษเมื่อมีความผิดก็ต้องมีโทษโทษก็คือว่าต้องจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อีกมาตราหนึ่งยกตัวอย่างนะครับ ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็คือพูดง่ายๆ ลักลอบเข้าไปนะครับ มีความผิด นะครับมีโทษนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับเพราะนั้นก็คือหมายความว่า นะฮะ การกระทำอะไร ที่เข้าข่ายรบกวนต่อระบบคอมพิวเตอร์ต่อข้อมูลแล้วก็ต่อระบบเครือข่ายตามที่เมื่อกี้พูดถึงในตอนเมื่อสักครู่นี้ที่บอกถึงลักษณะ อาชญากรรมคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย ก็จะมาปรากฏเป็นข้อ บทลงโทษนะครับใน กฎหมายตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักใหญ่ใจความสำคัญ ของตอนนี้ก็คือว่านักศึกษาต้องเข้าใจว่ามันมีกฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง กับการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์แล้วนั่นก็คือพระราชบัญญัติ การกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปีพ.ศ. 2550 นะครับและถือว่าเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญาก็คือหมายความว่าระบุให้การกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ ต่างๆนานาพฤติกรรมต่างๆนานานั้น มีความผิดและมีบทลงโทษและโทษที่ปรากฏนั้นก็เป็นโทษทางอาญาก็คือมีทั้งจำคุกและปรับนั่นเองและนี่ก็คือเนื้อหาสาระของเนื้อหาที่สำคัญของสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นั่นเอง